สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังเวลาที่เดินทางเข้ามาในอเมริกาเนี่ย ต่อไปนอกจากที่จะแสดงผลตรวจโควิดเป็นลบภายใน 3 วันก่อนการเดินทางแล้วเนี่ย ยังจะต้องแสดงหลักฐานได้รับวัคซีนที่ FDA และองค์การอนามัยโลกอนุมัติให้ใช้ครบโดสด้วยนะคะ โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2021 นี้เป็นต้นไปค่ะ ต่อไปเนี่ยคนที่จะเข้ามาอเมริกาจะตอบเจ้าหน้าที่ตม.ว่าฉันจะมาฉีดวัคซีนในอเมริกาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ทีนี้มีแต่คำถามค่ะ วัคซีนที่เราได้รับในเมืองไทยเนี่ยมีผลไหมนะคะ ตามนี้นะคะ วัคซีนที่ FDA อนุมัติเนี่ยมีอยู่ 3 ตัวนะคะ FDA ของสหรัฐอเมริกานะคะจะมี Pfizer Moderna แล้วก็ J&J ค่ะ ส่วนวัคซีนขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยอนุมัติมีทั้งหมด 7 ตัวนะคะตัวที่1ถึง3เนี่ยจะเป็นวัคซีนของอเมริกาก็คือ Pfizer Moderna แล้วก็ J&J นะคะตัวที่4เนี่ยจะเป็นวัคซีนจากอินเดียนะคะนั้นเขาจะใช้สูตรเดียวกับ AstraZeneca นะคะส่วนตัวที่5จะเป็น AstraZeneca นะอันนี้เมืองไทยใช้อยู่นะ6กับ7เนี่ยเซอร์ไพรส์นะคะเป็นของเมืองจีนค่ะซิโนฟาร์มและซิโนแวคนะคะพอได้ฟังแบบนี้แล้วทุกคนที่มาจากเมืองไทยเนี่ยสบายใจได้นะคะเพราะวัคซีนที่เรารับมาจากเมืองไทยเนี่ยเข้าเกณฑ์หมดค่ะนะโอเคจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ